เริ่มต้นอามิตาภะจากข้างในใจ ขอนอบน้อมแด่พระอามิตาภะพุทธเจ้า แห่งสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องประจิมทิศ ขอให้ข้าพเจ้าสามารถเปลื้องทุกข์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้โดยเร็ว ขอนอบน้อมแด่พระอามิตาภะพุทธเจ้า แห่งสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องประจิมทิศ ขอให้ข้าพเจ้าสามารถนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นโอคะสงสารโดยเร็ว ขอนอบน้อมแด่พระอามิตาภะพุทธเจ้า แห่งสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องประจิมทิศ ขอให้ข้าพเจ้ายังสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยสารปัญญานาวาโดยเร็ว ขอนอบน้อมแด่พระอามิตาภะพุทธเจ้า แห่งสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องประจิมทิศ ขอให้ข้าพเจ้ายังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้บังเกิดโพธิจิตได้โดยเร็ว ขอนอบน้อมแด่พระอามิตาภะพุทธเจ้า แห่งสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องประจิมทิศ ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงมหากรุณาจิตเฉกเช่นพระองค์ ขอนอบน้อมแด่พระอามิตาภะพุทธเจ้า แห่งสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องประจิมทิศ ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จซึ่งมหาปณิธานทั้ง 48 ประการเฉกเช่นพระองค์ ขอนอบน้อมแด่พระอามิตาภะพุทธเจ้า แห่งสุขาวดีพุทธเกษตร เบื้องประจิมทิศ ขอให้ข้าพเจ้า แปรโลกธาตุนี้ให้เป็นเฉกเช่นสุขาวดีของพระองค์ ธรรมนิยายมหายานโดยฝ่าเหมิน ขอบคุณข้อมูลจากค้นธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง อมิตภะภายนอกสู่อมิตภะภายใน ใจสรรพสัตว์แปรเปลี่ยนดังหนึ่งพุทธเกษตร ที่สถิตแห่งพระตถาคตหาใช่ที่อื่นใดไม่ แท้แล้วจึงปรากฏวรกายอันส่องสว่างภายในใจเรานี่เอง